สวัสดีครับรีวิวกล่องตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ใหม่ล่าสุดของตอนนี้นะครับ เอ่อตัวนี้เป็นตัว โฟร์ in วัน นะครับ สามารถ ดู รอบเครื่องยนต์แล้วก็ แรงดันแบตเตอรี่ แล้วก็ตั้งตัดรอบตั้งเดินหอบได้นะครับ วงจรข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม ตัวนี้ดัดแปลงจากกล่องตัวเก่าตรงที่ สามารถตั้งแล้วก็ดูค่า fix ตายตัวบนหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนตัวเก่าเป็นตัวจูนแบบหมุนนะครับ เราจะไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเราตั้งรอบไว้ที่เท่าไหร่เราต้องใช้หูฟังอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้เราตั้ง fix ไปเลยตรงหน้าจอมันจะได้ง่ายนะครับ ตัวนี้มี โหมดตั้งค่าอยู่ห้าโหมดนะครับ ก็คือ A B C D E นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละส่วน ตัวนี้ต่อสายเหมือนกล่องตัวเก่าเลยนะครับ มีสี่สาย สมมติเราต่อเสร็จแล้วทั้งสี่สายเนี่ยเราสตาร์ทรถแล้วรถไม่ติดเนี่ยให้เช็คสายน้ำเงินกับสายสีม่วงนะครับ ส่วนถ้าเราสตาร์ทติดแล้วแล้วมัน ไฟหน้ากล่องไม่สว่างเนี่ยให้เช็คสายดำกับสายแดงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าแต่ละโหมดนะครับ ตัว A นี่ก็คืออันจริงทุกอย่างจะเขียนไว้บนหน้ากล่องอยู่แล้วนะครับ ว่า โหมดตั้งค่าของแต่ละตัวคืออะไรนะครับ จะมีสวิตช์หนึ่งตัวเป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือสวิตช์หนึ่งเอ่อจะเรียกว่าการกดสั้นกับกดยาวแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่าย กดกดสั้นก็คือการการเลือกนะครับ ส่วนกดยาวก็คือตกลง ตัวหน้าจอนี้เวลาสตาร์ทไปเนี่ยจะโชว์แรงดันแบตเตอรี่แล้วพอเรากดสั้นหนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนสลับกันระหว่าง การ ดูรอบเครื่องกับการดูแรงดันแบตเตอรี่นะครับเอ่อแรงดันไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พอเราจะอยากตั้งค่าใช่ไหมเราก็กดปุ่มเนี่ยค้างไว้โหมดตั้งค่าก็จะเข้าสู่โหมด A นะครับ แล้วเราพอเราแล้วเราก็สามารถกดเลือกได้นะครับ เลือกพอวนไปถึงสูงจุดสูงสุด ก็คืออันจริงมันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า อ่าก็คือนะตั้ง เอ่อตั้งรอบตัดจะตั้งจะสามารถตั้งไว้ได้ถึง เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ พอเรากดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยเรากดกดปุ่มซ้ำอีกมันจะวนกลับไปที่ เจ็ดพัน นะครับ พอเราตั้งโหมด A เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดค้างมันก็กลายเป็นโหมด B โหมด C โหมด โหมด D โหมด E ไปเรื่อยๆนะครับจอพอหมดโหมด E เราเรากดค้างอีกทีก็จะกลับไปสู่หน้าปกตินะครับ แล้วทีเนี้ยพอเรากด วนครบหนึ่งรอบนะครับตัวกล่องมันจะ save ค่าที่เราตั้งค่าไว้ save ค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เข้าลงตัวกล่องพอเราดับเครื่องเราตาร์ทมาใหม่เนี่ยมันจะยังจำค่านั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไปตั้งแล้วเรายังไม่กดวน วนรอบถึงโหมด E นะครับ กล่องจะยังไม่ save ค่านะครับ เดี๋ยวเราอธิบายไปทีละส่วนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราลองมาสตาร์ทดูนะครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยแรงดันแบตเตอรี่ก็จะขึ้นบนหน้าจอนะครับ พอเรากดสั้นหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนโหมดไปเป็นการดูรอบเครื่องยนต์แทนนะครับ คันนี้ยังไม่ต่อแบตเตอรี่ก็ตัวกล่องไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ก็สามารถใช้ได้นะครับลองสตาร์ทดูนะครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่เอ่อแรงดันแบตเตอรี่นะครับเอ่อแรงดันไฟชาร์จ ของรถนะครับ เดี๋ยวเห็นว่าตัวเลขมันไม่ค่อยนิ่งครับเพราะว่าเรายังไม่ต่อแบตเตอรี่เข้าไปเดี๋ยวลองต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ <coughs> ก็จะเห็นตัวเลขนิ่งๆนะครับ อ่าไม่ต้องใช้แบตก็สามารถ ใช้ได้นะครับขอแค่ แผ่นชาร์จไม่เสีย นี่เรามาลองเปลี่ยนโหมดไปดูรอบเครื่องยนต์ ปกติซื้อกล่องไปแล้วเนี่ย ตอนเริ่มแรกเลยคือต่อเสร็จปุ๊บลองเบิ้ลสตาร์ทแล้วก็บิดสุดเลยก็ได้ครับเพราะว่าทางร้านตั้งรอบตัดไปให้อยู่แล้ว ส่วนเดินหอบทางร้านยังไม่ได้ตั้งให้นะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งไว้เนี่ยเราเราแล้วเราไปสตาร์ทเรายังไม่ได้ตั้งรอบเครื่องยนต์เนี่ยรถจะดับนะครับ เดี๋ยวเราลองบิดรอบตัดดูก่อนนะครับ ตอนแรกทางร้านจะตั้งไปให้ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับแต่จะเห็นว่าตอนรอบตัดเนี่ย รอบเครื่องยนต์มันไม่ได้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับเราตั้งที่ แปดพันห้าร้อย ก็จริงแต่ตอนที่ กล่องทำงานเนี่ยรอบเครื่องยนต์มัน เลยเลย แปดพันห้าร้อย ไปแล้วแต่แต่ไม่ใช่สิ อธิบายไงดีวะ <laughs> ก็คือตัวกล่องอ่ะเริ่มตัดที่ แปดพันห้าร้อย แล้วนะครับแต่ว่า รอบเครื่องยนต์อ่ะมันกำลังเหวี่ยงอยู่มันมันก็จะหมุนเลย แปดพันห้าร้อย ไปนะครับ ตรงนี้เราก็ฟังเสียงแล้วก็ ลองดูเองแล้วกัน เอ่อที่ตั้งรอบสูงขนาดนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งหอบหอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเราจะสอนตั้งรอบตัดก่อนนะครับเดี๋ยวกดค้างเพื่อเข้าสู่โหมด ตั้งค่านะครับเมื่อกี้ขึ้น A นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเรา ตัวเลขอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ก็คือเราตั้งไว้ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้แก้อะไรเดี๋ยวกดค้างไปเพื่อเข้าสู่โหมด B นะครับ โหมด B นี่สามนี่คือ โหมด อ่านว่าอะไรเนี่ยโหมดความถี่ในการตัดนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่สามเสียงเหมือนเมื่อกี้ครับเดี๋ยวลองเบิ้ลใหม่ อันนี้เราเดี๋ยวจะลองตั้งไว้ที่เท่าไหร่ดีแปด เอ้ยเจ็ดไปละเดี๋ยวลองฟังเสียงใหม่นะครับ โอเคเสียงจะต่างกันนะครับตรงนี้ก็ตั้งเอาเองครับแล้วแต่จะชอบนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่สามเหมือนเดิมครับผมว่ามันโอเคสุดละ แล้วกดค้างไว้ที่โหมด C นะครับโหมด C คือโหมดโหมดหอบนะครับตัวนี้เราจะยังไม่ตั้งครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งโหมด D กับโหมด E ไว้ก่อน โหมด D นี่คือ โหมด D นี่คือเอ่ออ่านว่าอะไรเนี่ย ตัดการทำงานหอบที่รอบเท่าไหร่นะครับก็คือ ไอตอนนี้ตั้งไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับก็คือเวลารอบรถเนี่ยต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย รอบก็จะเริ่ม delay เริ่มนับตามที่เราตั้งในโหมด E นะครับ เอ่อ ไม่ดีกว่า อธิบายอย่างนี้ดีกว่า โหมด D นี่คือ รอบที่ เราจะตั้งหอบนะครับ เช่นแบบต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย รอบ ก็จะหอบ ส่วนสูงกว่า สองพันหนึ่งร้อย รอบ ก็จะตัดหอบ เช่นเราตั้งรอบเครื่องไว้ที่แปด เอ่อ พันแปด อย่างเงี้ย เราก็ตั้งตัวนี้ไว้สัก พันเก้าร้อย ก็พอนะครับ เพราะเวลาเราเร่ง เร่งรอบเกิน พันแปด เอ้ย เร่งรอบเกิน พันเก้าร้อย เนี่ย กล่องก็จะตัดหอบออกนะครับ ตัวนี้เราตั้งให้เท่ากันกับรอบเดินเบาของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งมากเกินไป เวลาเราไปขี่จริงเนี่ย รถจะสะดุด มันจะออกตัวยากนะครับ เดี๋ยวเรามา ปกติตั้งที่ สองพันหนึ่ง อ่ะเนี่ยโอเคสุดแล้วนะครับ เพราะเราจะตั้งหอบ เออตั้งรอบ ค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย แล้ว เราเร่งนิดเดียวมันก็ตัดหอบแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ สองพันหนึ่ง ก่อนนะครับ เรากดค้าง ไปโหมด E นะครับ ตัวนี้ก็คือหน่วงเวลาก่อนหอบนะครับ ตอนนี้เดิมๆจะตั้งไว้ที่ ห้า วินาทีนะครับ แต่ลูกค้าสามารถเพิ่มหรือลดจากนี้ก็ได้ก็แล้วแต่จะชอบนะครับ แต่แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ สามารถตั้งไปถึง เก้า วินาทีนะครับ ตัวนี้หมายความว่ายังไง ตัวนี้หมายความว่าเวลาเราเร่งรอบเกิน เกินเอ่อเกินที่เราตั้งในโหมดโหมด D ตะกี้ครับ สองพันหนึ่ง เวลาเราเร่งเกิน สองพันหนึ่ง ใช่ไหมครับ พอรอบลงมาคืนต่ำกว่า สองพันหนึ่ง ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มนับตามที่เราตั้ง เช่นเราตั้งไว้ที่ สี่ วินาทีอย่างนี้ มันก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมันก็เริ่มหอบ เรายิ่งตั้งเยอะก็จะกลับมาหอบช้า ยิ่งตั้งน้อยจะกลับมาหอบเร็ว ข้อข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราขี่อยู่เนี่ย ถ้าเราตั้งเยอะ เวลาเราขี่มันก็ไม่มีทางกลับมาหอบแน่นอนจนกว่าเราจะจอดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนถ้าเราตั้งไว้แค่สามเนี่ย เวลาเราขับปุ๊บเราบีบคลัตช์เนี่ย บีบคลัตช์แป๊บเดียวปุ๊บก็เริ่มหอบแล้ว เพราะเราตั้งแค่สามวินาที แต่แนะนำว่าให้ตั้งที่ห้าวินาทีนะครับ แต่คราวนี้เราก็กดค้าง แล้วก็จะเข้าสู่หน้าปกตินะครับ อันนี้คือรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสามร้อย อันนี้เครื่องเริ่มร้อนรอบมันก็เลยสูงขึ้นนะครับ สองพันสามเนี่ยไม่หอบนะครับ เพราะเราตั้ง รอบหอบไปที่ สองพันหนึ่ง นะครับ จะไม่ถูกนับ คราวนี้เราไปตั้งหอบกันนะ แนะนำให้ตั้งรอบอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน นะ ถ้าเราตั้งหอบ ถ้าตั้งต่ำกว่านั้นแล้วเราไปหอบเนี่ย รถมันจะดับนะครับ เอ้ย เดี๋ยวไปตั้งรอบก่อน ไปตั้งรอบเครื่องยนต์ใหม่กัน สักครู่นะครับ โหมด D สองพันหนึ่ง โหมด E ห้าวิ เดี๋ยวเราตั้งรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ที่ สองพัน ก่อนครับ เดี๋ยวนี้สองพันสามเดี๋ยวผมไปลดก่อนนะ ตั้งรอบตรงคาบูนะครับ แล้วก็สังเกตหน้ากล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ที่ สองพัน นะครับ พันเก้าถึงสองพันอยู่ที่ประมาณนี้แถวนี้นิดนึง เพราะเราตั้งสูงเกินไปรถก็วิ่งเองนะครับ ตั้งให้พอดีก็พอแล้วนะครับ ต่ำก็ต่ำเกิน โอเคเดี๋ยวตั้งไว้ที่ สองพันถึงสองพันหนึ่ง แล้วกัน เดี๋ยวเราไปตั้ง ตัว เดินหอบไว้ที่ สองพันสอง แล้วกันต้อง ตั้งตัดหอบไปที่ สองพันสอง แล้วกัน กดค้างนะครับ ตัวรอบตัดเราเข้าใจแล้วนะครับ A กับ B ส่วน C เนี่ยคือโหมดหอบ C นี่คือโหมดหอบนะครับ เดี๋ยวเราตั้งโหมดหอบมีทั้งหมดเก้าโหมดนะครับศูนย์คือไม่หอบศูนย์คือปิดปิดโหมดหอบนะครับ อ๋อมันไม่หอบเพราะว่าเราตั้ง เราต้องไปตั้งไอ้นี่ไว้ที่ สองพันสอง ก่อนนะครับ เพราะว่าเราตั้งรอบเครื่องไว้ที่ประมาณ สองพัน กว่า รอบเครื่องใหม่นะ สองพัน โอเค อ่า C นี่โหมดโหมดหนึ่งครับ ฟังเสียงหอบครับ ได้ยินเสียงหอบแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือกเอาเองนะครับ โหมดหกถึงโหมดเก้าจะเป็นโหมดกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่โหมดสองก็พอแล้ว เพราะว่า โหมดสี่กับโหมดสี่โหมดห้ามันหอบช้าเกินไปครับ พอเสร็จแล้วเราก็กด กดค้าง พอเรากดค้างแล้วก็วนไปถึงโหมด E แล้วก็โหมดรอบปกตินี่คือ มันจะเซฟลงกล่องเนี่ยตอนนี้ก็คือมันจะเซฟการตั้งค่าของเราลงไปบนกล่องแล้วนะครับ เวลาเราสตาร์ทมารอบหน้า การตั้งค่าเดิมมันก็ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้วนมาจนถึงหนึ่งรอบกลับคืนอย่างนี้ ก็จะทำให้ กล่องไม่ได้เซฟค่าลงไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ นะครับอันนี้ก็คือเวลาเราเร่งเกิน อ่าเราเร่งเกิน สองพัน สองพันสอง ที่เราตั้งเมื่อกี้มันก็จะตัดหอบนะครับ แล้วเรามันพอต่ำกว่า สองพันสอง ปุ๊บเนี่ย นับห้าวิก็จะกลับมาหอบนะครับ อ่า สงสัยอะไรก็ทักมาทางเพจแล้วกันนะครับ ถ้าอธิบายไม่หมด ขอบคุณนะ